อ่ะเรามาทบทวนเรื่องของ Secondary Dominant อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังมีคนไม่เข้าใจ เหตุผลที่ยังสับสนแล้วก็งงอยู่เพราะว่าเรื่องของ Secondary Dominant และ Leading Tone เนี่ยเขาเรียกว่าคอร์ดทบ เจ็ด ระดับที่ สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่ไม่ชำนาญเรื่องของ Scale Major Minor Minor เล่นยังไง Minor Harmonic Natural Melodic ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็จะไม่เข้าใจในเรื่องของ Secondary Dominant แล้วก็ถ้าจำ Diatonic ทั้ง เจ็ด คอร์ดไม่ได้ เจ็ด sharp เจ็ด flat บน Key Major Minor ทั้ง Diatonic Triad ทั้ง เจ็ด คอร์ด Diatonic เจ็ด คอร์ดทั้ง เจ็ด คอร์ด จะไม่สามารถคิด Secondary Dominant ได้เลย และถ้ายังจำโครงสร้างของ เจ็ด คอร์ดยังไม่ได้ว่า Major เจ็ด Minor เจ็ด Dominant เจ็ด Full Dim เจ็ด Half Dim เจ็ด มีโครงสร้างเป็นยังไง ก็จะไม่เข้าใจ Secondary Dominant และ Leading Tone เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในตัวเนื้อหาของทฤษฎีสองอะค่ะ ที่จะต้องเรียนโครงสร้างของคอร์ดก่อน แม้กระทั่งทฤษฎีดนตรีตะวันตกหนึ่งที่เรียนโครงสร้างของไตรแอดคอร์ดก่อน ทุกอย่างมันเป็นเรื่องต่อเนื่องหมด มันไม่ใช่ว่าเรียนจบหนึ่งเรื่อง แล้วล้างแล้วทิ้งไปเลย แล้วมาเริ่มต้นใหม่ มันไม่ใช่ ทุกอย่างมันมีความเกี่ยวเนื่องกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผิดพลาดจากการสับสนและงงมากที่สุด นั่นก็คือว่ามันติดขัดในกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งในเนื้อหาก่อนหน้านี้ที่คุณไม่เข้าใจ แล้วคุณปล่อยมันทิ้งไว้ แล้วพอเวลาเจอเนื้อหาที่มันยากขึ้น และต้องใช้พื้นฐานของเนื้อหาเดิม หลักการเดิม ก็จะงงและไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวจะลองทบทวนให้นะคะ เอาแบบพยายามคิดรูปแบบมาว่าไม่รู้ว่าจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะอ่ะมาดูด้านบนเลยนะคะ ในเรื่องของ scale C major คิดง่ายๆ C major มีโน้ต C D E F G A B C โน้ตตัวที่ หนึ่ง ถึงโน้ตตัวที่ แปด ถูกไหมคะ โดต่ำไปหาโดสูง โน้ตโดต่ำเป็นโน้ตตัวที่ หนึ่ง โน้ตโดสูงเป็นโน้ตตัวที่ แปด มันคือโน้ตเดียวกัน ทีนี้พอมันมากลายเป็น diatonic triad C major ในบรรทัดที่ สอง เห็นไหมคะ พอเรากางออกมาสร้างคอร์ดบน triad เมอ่าบน triad ก่อนนะคะ บนคีย์ C major triad คีย์ C คอร์ดหนึ่ง C major คอร์ดสอง D minor คอร์ดสาม E minor คอร์ดสี่ F major คอร์ดห้า G major คอร์ดหก A minor และคอร์ดเจ็ด B dim ถูกไหมคะ หนึ่ง สี่ ห้า เป็น major สอง สาม หก เป็น minor และ เจ็ด เป็น dim อันนี้ต้องจำให้ได้ เจ็ด sharp เจ็ด flat ทาง major key และ minor key ทาง triad chord อันนี้คือทฤษฎีตัวหนึ่ง คราวนี้พอเราจำได้แล้วว่าชนิดคอร์ดบน C major เนี่ยมันมีคอร์ดอะไรและชนิดอะไรบ้าง major minor dim หรืออะไรนะคะ ก็มาดูในเรื่องของ secondary dominant เพราะว่าชนิดคอร์ดที่ที่บอกว่า หนึ่ง สี่ ห้า เป็นคอร์ด major สอง สาม หก เป็นคอร์ด minor และ เจ็ด เป็น dim มันคือชนิดของสเกลที่เราจะต้องคิดต่อไปอีกว่าคอร์ดห้าของสเกลนั้นๆคือคอร์ดอะไรอีก แล้วก็ต้องมี diatonic ของของ triad chord ในคีย์นั้นอยู่ในหัวซ้อนไปอีกหนึ่งสเกล อย่างบรรทัดที่สองเนี่ย diatonic C major ใช่ไหมคะ คอร์ดที่สองเห็นกรอบเห็นกรอบสี่เหลี่ยมไหมคะ อ่า คอร์ด D minor คือคอร์ดลำดับที่สองของคีย์ C มันคือคอร์ด D minor คอร์ดสองเป็นชนิด minor ถ้าเราต้องการ secondary dominant ซึ่งเป็นคอร์ดห้า เราต้องเอาคอร์ดสองตรงนี้ค่ะ ตั้งเป็นสเกล D minor เพราะคอร์ดสองเป็นชนิด minor งั้นเราต้องคิดอีกว่าสเกล D minor คอร์ดห้าคืออะไร เจ็ด คอร์ดบนคีย์ D minor ต้องอยู่ในหัวแล้วค่ะ นับขึ้นไป D minor E dim F major G minor และ A dominant เซเว่น เห็นไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเจอแล้วว่า เรมีฟาซอนลา โน้ต A เป็นโน้ตตัวที่ห้าของ D minor ใช่ไหมคะ มีโน้ตอะไรบ้างในคอร์ด A อ่า A dominant เซเว่น มีลา โด sharp มีซอน เห็นไหมคะ แสดงว่านี่เป็น D minor แบบ harmonic sharp เจ็ด sharp เจ็ด ก็คือโน้ต C เป็นโน้ตลำดับที่เจ็ดของสเกล D minor sharp ขึ้นก็ติด C sharp มันเลยทำให้โครงสร้างของคอร์ด A กลายเป็น dominant เซเว่น dominant เซเว่น ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง คู่สาม major บวกคู่สาม minor แล้วก็บวกคู่สาม minor หรือโครงสร้างของ A triad major บวกข้างบนเป็นคู่สาม minor อันนี้คือโครงสร้างของ dominant เซเว่น ซึ่งอยู่เป็นทำหน้าที่เป็นคอร์ดลำดับที่ห้าของ คีย์ D minor harmonic ต้องเล่น harmonic โครงเราถึงจะได้โครงสร้างของ dominant เซเว่น ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ A dominant เซเว่น ดูขอบข้างบนนะคะ ดู scale อ่ะ โทษทีค่ะ ดูกรอบข้างล่าง เห็นไหมคะ สมมุติว่าถ้าเพลงเป็นคีย์ C major คอร์ดแรกคือ C major ในเพลงนะ ถ้าเจอในเพลงคีย์ C major เจอคอร์ดแรก C major อ่ะ C major เป็นโน้ตหนึ่งของคีย์ C อยู่แล้ว ตอบว่าคือคอร์ดหนึ่ง major ต่อไปเจอคอร์ด A minor A minor เป็นหนึ่งในเจ็ดคอร์ดบนคีย์ C อยู่แล้ว พวกนี้เป็นคอร์ดในคีย์ ก็ตอบได้เลยว่าคือคอร์ดหก minor ถูกไหมคะ แต่พอเรามาเจอ A dominant เซเว่น คุณเห็นไหม A dominant เซเว่น เป็นลักษณะของ dominant chord ซึ่งเป็นคอร์ดลำดับที่ห้า และไม่ใช่คอร์ดในคีย์ C เพราะ Dominant เซเว่น คือลำดับที่ ห้า A มันไม่ใช่ลำดับที่ ห้า ของ C นับขึ้นไปจาก C ไป ห้า โน้ต โดเรมีฟาซอน ห้า ของ C คือ G dominant ไม่ใช่ A dominant เซเว่น ห้า ของ ห้า ของ C คือ G ไม่ใช่ A เพราะฉะนั้นไอ้ A A dominant เซเว่น ตรงเนี้ยมันไม่ใช่คอร์ด ห้า ของคีย์ C เราต้องหาว่า A dominant เป็น ห้า ของอะไร เพราะฉะนั้นเราก็นับไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลาซอนฟามีเร นับลงมาเราเจอโน้ต D ใช่ไหมคะ นับ A เป็นโน้ตตัวที่ ห้า นับลงมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เราเจอโน้ตตัวที่ หนึ่ง คือ D นะคะ เราจึงตอบว่า A dominant เซเว่น เป็นคอร์ด dominant ลำดับที่ ห้า ของสเกล D แต่ D ในที่นี้เราต้องมาดูว่าเราต้องเล่น D major หรือ D minor ก็มาดูชนิดคอร์ด ว่าคอร์ดลำดับที่ สอง ของคีย์ C คือคอร์ด D minor ไม่ใช่ D major เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า A dominant เป็น ห้า ของ D major ไม่ได้ A dominant ต้องเป็น ห้า ของ D minor harmonic เพราะคอร์ดลำดับที่ สอง เป็น minor เห็นไหมคะ อ่ะ ถ้ายังงงอีกมาดูต่อไป อันนี้ง่ายๆนะคะ ไม่รู้ง่ายหรือเปล่า ลองทำดูอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อจะเข้าใจมากขึ้น นับโน้ตง่ายๆเลยค่ะ นี่ยังไม่ต้องคิดถึงสเกลเลยล้างเรื่องสเกลออกก่อน แต่นับลำดับของโน้ตเห็นไหมคะ ในตารางด้านบน เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เป็นซ้ายมือสุดที่นับขึ้นไปจากช่องข้างล่างไปหาช่องข้างบน เป็นโน้ตในคอร์ด เป็นลำดับของโน้ตในคอร์ด คือสเกลดีกรีคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่วนแผงล่างสุดของตารางแรกข้างบนนะคะ หนึ่งถึงเจ็ด โน้ต อ่ะ ลำดับที่ หนึ่งถึงเจ็ด คือโน้ตในสเกล เพราะฉะนั้น ไอตัวสีแดงที่ที่เริ่มต้นด้วย C D F G A B เห็นไหมคะ มันคือโน้ตบนสเกล C major แต่ว่าเรายังไม่ต้องคิดถึงสเกล C นะคะ เราก็แค่นับโน้ตค่ะว่าสมมุติว่าอย่างเมื่อกี้ตัวอย่างเมื่อกี้เราเจอ A dominant ใช่ไหมคะ ยึดจาก A ค่ะ เป็นโน้ตตัวที่ ห้า ห้า ของอะไร ห้า สี่ อ่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เป็น ห้า ของ D ถูกไหมคะ อ่ะ ถ้าเราเจอ B dominant เซเว่น หรือ B major triad มันไม่ใช่ ห้า ของ key C ใช่ไหมคะ มันเป็น ห้า ของอะไรนับลงไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง B dominant เซเว่น เป็น ห้า ของ E นะคะ C เป็นโน้ตตัวที่ ห้า ของ F D เป็นโน้ตตัวที่ ห้า ของ G E เป็นโน้ตตัวที่ ห้า ของ A F เป็นโน้ตตัวที่ ห้า ของ B อันเนี้ยคิดง่ายๆ ไม่มี flat sharp ไม่มีสเกลบอก เพียงคุณแค่นับโน้ตไปหาตัวที่ ห้า ตัวที่ หนึ่ง ต้องรู้ก่อนว่าเป็นอะไร หรือถ้าไม่รู้ตัวที่ หนึ่ง มีโน้ตตัวที่ ห้า ให้ ก็ให้นับลงมาหา หนึ่ง เราจะได้หาตัวชื่อสเกลซึ่งเป็นโน้ตตัวแรกของมันให้เจอ คราวนี้มาดูตารางข้างล่าง เห็นไหมคะ ตารางข้างล่างเราขยายให้ว่าไอ้โน้ตลำดับข้างบน บนตารางข้างบนเนี่ยมันคืออะไรนะคะ อย่างในตารางนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันแรกคือสมมติว่าข้างล่างนี้เป็นคีย์ C major คอร์ดแรกเป็นคอร์ดหนึ่ง C major ใช่ไหมคะ ถ้าเราเจอ G major นับลงมา ซอน ฟา มี เล โด เราเจอแล้วค่ะ คือโน้ตโด แสดงว่า G major คือ ห้า ของ C ถ้าเจอ ถ้าเจอคอร์ด A major บนคีย์ C บนคีย์ C ถ้าเจอคอร์ด A major บนคีย์ C ถ้าเป็น A major ไม่ใช่คอร์ดบนคีย์ C ใช่ไหมคะ อ่า A มันจะเป็นทำหน้าที่เป็นคอร์ดหก A minor ของคีย์ C แต่ว่า A major ไม่ใช่ มันคือคอร์ดห้าค่ะ จำไว้เลย Secondary Dominant กับ leading tone มันมีแค่ ห้า กับ เจ็ด เท่านั้น มีแค่คอร์ดห้าและคอร์ดเจ็ด ไม่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ไม่มี Secondary Dominant และ leading tone มีแค่ ห้า กับ เจ็ด เท่านั้น เพราะฉะนั้นจำได้เดาได้เลยว่าถ้าเจอคอร์ดแปลกๆ ที่มี accidental ที่ไม่ติดตาม key signature ตามหลักเนี้ยค่ะ คิดไว้เลยค่ะ ไม่ ห้า ก็ เจ็ด แล้วก็มาหาโครงสร้างเอาว่ามันคือ ห้า major triad ห้า dominant เซเว่น หรือเป็น dim เจ็ด dim triad หรือ เจ็ด half dim เจ็ด full dim มันมีแค่ ห้า กับ เจ็ด แค่นั้นนะคะ ในเรื่องของ secondary dominant กับ leading tone เพราะฉะนั้นมันมี choice อยู่ไม่กี่ choice นะคะ แต่ที่แน่ๆคือต้องรู้โครงสร้างก่อน ไปทบทวนโครงสร้าง แล้วก็ทบทวน diatonic ก่อนนะคะ อย่างอันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะ มาดูค่ะ เล่นคอร์ดสองแล้วกัน ถ้าเราเจอคีย์ A major เออโทษที ถ้าเราเจอคอร์ด A major บนคีย์ C นับลงมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลา ซอน ฟา มี เล เจอโน้ต D เป็นโน้ตตัวที่หนึ่งบนคีย์ C ใช่ไหมคะ บนคีย์ C ทำหน้าที่เป็นโน้ตลำดับที่สอง เห็นไหมคะ ทำหน้าที่เป็นลำดับที่สอง คอร์ดสองเป็นชนิด minor คุณต้องบอกว่า A major เป็น ห้า ของ D minor ถ้าคุณเจอ B major บนคีย์ C คุณต้องบอกว่า B major เป็น ห้า ของ E minor ซึ่งทำหน้าที่เป็นคอร์ดลำดับที่สาม minor ของคีย์ C ถ้าเจอ C major อันนี้คุณอาจจะคิดเป็น หนึ่ง ก็ได้นะ ถ้าเป็น triad chord มันจะไม่ชัด บอกว่าเป็น หนึ่ง ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าตาม progression chord เนี่ย มันไม่ได้ตาม progression ที่เป็น tonic subdominant dominant คุณอาจจะต้องบอกว่าเนี่ย C major เป็น ห้า ของ F ก็คือ ห้า ของ สี่ F major คอร์ด สี่เป็นชนิด major มาดูอันสุดท้ายเห็นไหมคะ ถ้าคุณเจอ F sharp major เจอคำว่า F sharp เจอโน้ต F sharp มันก็บอกอยู่แล้ว ไม่ใช่โน้ตในคีย์ C เพราะคีย์ C major ไม่ติด flat sharp เพราะฉะนั้นถ้าเจอคอร์ด F sharp major ต้องคิดเลยค่ะว่ามันเป็น ห้า ไตรแอดของอะไร นับ F มา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ฟา ฟา มี เล โด ที F sharp major เป็น ห้า ของ B major ซึ่งทำหน้าที่เป็น ห้า ของ เจ็ด major ค่ะ ทำไมคอร์ด เจ็ด dim มันจึงกลายเป็น เจ็ด major เพราะเราไม่มีสเกล dim เราต้องแปลงคอร์ด dim ให้เป็น major ให้เป็น major key หรือ minor key ได้แค่ สอง ทางเลือก เพราะสเกลบนโลกใบนี้มันมีแค่สเกล major กับ minor เท่านั้น ไม่มีสเกล dim เพราะฉะนั้นถ้าเจอของคอร์ด dim เมื่อไหร่ ให้ คิดตามว่ามันควรจะเป็น ห้า ของ เจ็ด major หรือ ห้า ของ เจ็ด minor เพราะว่าคอร์ด ห้า มันได้หมดค่ะ ถ้าเป็น parallel key กลับไปทบทวน diatonic แล้วคุณจะเข้าใจมากกว่านี้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจพื้นฐานคุณยังไม่มากพอนะคะ กลับไปทบทวนคลิปโครงสร้าง เซเว่น คอร์ดมาดีๆ อ่ะ คราวนี้เรามาขยายอีก เรา copy ตารางเดิมมาจากหน้าที่แล้วมาดูตารางที่สอง ตารางข้างล่างนี้คุณเห็นไหมคะ อืม A dominant เซเว่น เป็น ห้า ของ D minor เราสามารถที่เราอาจจะเจอ A dominant เซเว่น บนคีย์ C ก็ได้ โดยทำหน้าที่เป็น ห้า ของ D minor เห็นไหมคะ B dominant เซเว่น เป็น ห้า ของ E minor ค่ะ นี่คือความสัมพันธ์ คอร์ด อ่า คีย์ C major คอร์ด หนึ่ง C major คอร์ด สอง D minor คอร์ด สาม E minor คอร์ด สี่ F major คอร์ด ห้า G major คอร์ด หก A minor แล้วคอร์ด เจ็ด B dim แต่คอร์ด dim เราแปลงเป็น B major ได้ เพราะเราไม่มีสเกล dim บอกแล้วนะคะ ให้ตีว่าคอร์ด เจ็ด เป็น B major หรือ B minor harmonic เลยก็ได้ มันมาเจอที่คอร์ด ห้า เป็นคอร์ดชนิดเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ A dominant เซเว่น มันคือ ห้า ของอะไร ลา ซอน ฟา มี เร ห้า ของ D D เป็นโน้ตลำดับที่อะไรของคีย์ C ลำดับที่สอง คอร์ด สอง เป็นชนิด minor เราต้องบอกว่า A dominant เป็น ห้า ของ D minor หรือ ห้า dominant เซเว่น ของ สอง minor นี่คือสรุปนะคะ อ่ะ มาดูเห็นไหมคะ ดูตารางสีฟ้าข้างล่างค่ะ ช่องสีฟ้าข้างล่างเนี่ย ช่องล่างสุดเนี่ย A มันเป็นโครงสร้างของ A dominant เซเว่น คอร์ด A dominant เซเว่น ประกอบไปด้วยโน้ตอะไรบ้าง ลา โด ชาร์ป มี ซอน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นคอร์ดที่มีโน้ต ลา โด ชาร์ป มี ซอน อยู่ในคีย์ C ได้ หรือ ที เลชาร์ป ฟาชาร์ป ลา ซึ่งเป็น B dominant เซเว่น ก็อาศัยอยู่บนคีย์ C ได้เหมือนกัน โด มี ซอน ที flat เป็นคอร์ด C dominant เซเว่น ก็อาศัยอยู่บนคีย์ C major ได้เหมือนกัน D dominant เซเว่น ปรากฏ F sharp อยู่ในคอร์ด ก็เป็นคอร์ดที่อยู่ใน คีย์ C ได้เหมือนกัน แล้วก็ F sharp dominant เซเว่น ก็สามารถที่อยู่ในคีย์ C ได้เหมือนกัน แต่คอร์ดเหล่านี้ไม่ใช่คอร์ดคีย์ C มันแค่มาอาศัยอยู่ในคีย์ C เฉยๆ มันเอามาจากสเกลอื่น เราต้องหาว่า A dominant B dominant C D E F sharp dominant คอร์ดเหล่านี้มันมาจากคีย์อะไร มันมีความสัมพันธ์กับชนิดคอร์ดของคีย์ C ก็คือ C major D minor E minor F major G major A minor และ เจ็ด major หรือ เจ็ด dim นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยต้องรู้แล้วว่า หนึ่ง สี่ ห้า เป็น major สอง สาม หก เป็น minor แค่นี้ค่ะ เราก็จะรู้ชนิดสเกลแล้วนะคะ และเวลาที่คอร์ดเหล่านี้มันมาอยู่บนเพลงที่เป็นคีย์ C อะค่ะ คุณต้องทำคอร์ดให้มันอยู่ในคีย์ที่มันเอามาด้วย เช่น คีย์ D minor ติด B flat หนึ่งตัว harmonic ติด C sharp คุณต้องทำโน้ตในคอร์ดให้อยู่ในสเกล D minor ให้ได้ B dominant เซเว่นจะติด D sharp และ F sharp แสดงว่า B dominant เซเว่นมันต้องติดคอร์ด อ่า มันต้องติด sharp flat ในคีย์ที่เป็น E minor มันเพียงแค่อาศัยอยู่ในคีย์ C major เฉยๆ ถ้าคีย์ C major เอ่อ ถ้าคีย์ C major ไม่มี flat sharp ให้มันใช้ คุณต้องเติมเองเพื่อให้ได้ลักษณะคอร์ดตามคีย์เจ้าของที่เอามา ก็คือดึงเอาสเกลนั้นๆมาใส่ในคอร์ดเหล่านี้นะคะ นี่คือการทบทวน secondary dominant ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจ อย่ากลัวว่าจะดุหรืออะไร inbox เข้ามาเดี๋ยวจะอธิบายให้ แล้วก็จะสอนให้คิดนะคะ เพราะว่าการสอนออนไลน์เข้าใจว่าเราไม่ได้เจอหน้ากันใช่ไหมคะ แล้วบางคนอาจจะไม่พร้อมที่จะแบบวิดีโอคอลมาในในช่วงเวลาที่เรานัดแนะกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยทำคลิปที่จะสามารถอธิบายได้ เท่าที่พอจะทำได้ สามารถที่จะเปิดดูได้ในเวลาไหนก็ได้ วันไหนก็ได้ ตามที่คุณสะดวก แต่ถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วไม่เข้าใจ inbox มาถามหรือโทรโทร Facebook มาถามได้ รายบุคคล เดี๋ยวจะอธิบายและสอนให้คิดให้นะคะ โอเค งั้นขอจบทบทวน secondary dominant เท่านี้ ซึ่งเดี๋ยวมีคลิป secondary leading tone ด้วยคิดแบบเดียวกันนะคะ แต่คิดไปถึงคอร์ดเจ็ดแค่นั้นเอง อันนี้คิดถึงแค่คอร์ดห้า ต่อไปต้องไปคิดถึงคอร์ดเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อยๆทำความเข้าใจ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคำอธิบายให้ในในเอกสารไว้ให้ดาวน์โหลดแล้วกัน หรือคุณลองไปหาซอสอื่นๆก็ได้ที่ที่คุณอ่านแล้วเข้าใจแล้วเคมีมันตรงกันกับกับกับสิ่งที่คุณสามารถเข้าใจได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ